ว้าว มันคือสายไหมของฮับบ้าบับบ้า ต้องอย่างนี้สิ ฉันได้เค้กป๊อปสีฟ้าเจ๋งจัง อ๋อส่วนฉันได้เลมอนนะถามจริง มันทั้งเปรี้ยวและไม่อร่อยนะ ไม่ต้องห่วงจูลี่ นี่เพื่อนๆ ฉันขอเริ่มนะ ฉันอยากลองสายไหมเร็วๆแล้ว ก่อนอื่นเอาห่อออกไป ทีนี้ก็สายไหมมาวางซ้อนกัน ว้าว ฉันทำแซนด์วิชสายไหมอะอืม อร่อยจังเลย ฉันชอบ ฉันอยากกินสายไหมให้หมดเลย โห ฉันอยากกินเหมือนกันนะ ฉันก็ไม่ปฏิเสธ อืม พวกเธอ มันกลายเป็นหมากฝรั่งแล้ว มาเป่าลูกโป่งกันดีกว่า ทีนี้ก็มัดลูกโป่งไว้ อากาศจะไม่ออก ดูสิ ฉันมีลูกบอล เจ๋งไปเลย มาเล่นด้วยกันนะโยนมาให้ฉันฟีบี้ทางนี้อ้าวโอ้ย ฉันขอโทษจูลี่ ก็ไม่แล้วไม่ได้อะแต่หัวฉันรับได้ อย่าทำแบบนี้อีกนะ โยนลูกบอลทิ้งไปเลย ไมค์นายลองได้แล้ว โอ้จริงด้วย เธอพูดถูก ฉันอยากลองเค้กป๊อปพอดี มันสวยมาก ฉันชอบมากเลย อืม หวาน อร่อย ฉันอยากกินอีกหลายๆอัน ฉันต้องหาวิธีที่ดีที่สุดในการกิน ใช่แล้ว เอาไม้ออกมาให้หมด แล้วยัดเข้าไปในปากเลยทีเดียว ฉันต้องทำได้แน่นอนตลกจัง อืม อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันมีความสุขจังเลย จูลี่ตาเธอแล้ว โอเค แต่ฉันไม่อยากกินเลยอะเลมอนทำให้ฉันกลัว มันต้องเปรี้ยวมากแน่ๆ แค่เห็นก็เปรี้ยวเข็ดฟันแล้ว โอ้ มันนุ่มจังเลย ว้าว มันไม่ใช่เลมอนธรรมดา มันคือเค้กเจ๋งไปเลย ฉันจะกินสิ่งนี้อย่างมีความสุข อืม อร่อย โอ้โห จูลี่หิวมาก อืม หวานอร่อยและไม่เปรี้ยวสักนิดสุดยอด พวกเธอ มันดีมาก อืม มาร์ชเมลโล่สีชมพูสุดยอดไปเลย ส่วนฉันได้เยลลี่หมี วิเศษ ส่วนฉันได้แฟนต้าสีเหลืองเยี่ยมไปเลย พวกเราทุกคนโชคดี งั้นฟีบี้เริ่ม ดีจัง มาลองกัน เปิดห่อมาร์ชเมลโล่โอ้ว้าว น่ารักและนุ่มนิ่ม อืม อร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีกนะ เอามาร์ชเมลโล่สีชมพูไปเสียบไม้ เดาได้ไหมว่าฉันต้องการอะไร ใช่แล้วล่ะ ฉันจะย่างมัน มันจะยิ่งอร่อยขึ้น งานนี้สนุกแน่นอน เห็นไหมว่าฉันทำอะไรได้ เป็นไง เห็นเจ๋งไปเลย โอ้ไม่นะฟีบี้ มันกำลังไหม้ระวัง ไฟไหม้เหรอ โอ้ไม่นะ มาร์ชเมลโล่ของฉันไหม้เกรียมไปแล้วอะโอ้ไม่นะ มันละลายกระจายไปทั่วโต๊ะเลยแย่ที่สุด อย่างน้อยฉันก็ต้องลอง อืมอร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้นะ อืมหวานอร่อยฉันชอบแบบนี้ เธอปกติดีไหมอะ ลองขนมของเธอสิ โอเคเยลลี่หมีของฉันอร่อยแน่นอนดูสิมันนุ่มนิ่มแล้วก็น่ารัก แถมเอามาเล่นได้ด้วยนะเยี่ยมไปเลยฮ่าฮ่า โอ้โทษทีฉันจะกินเดี๋ยวนี้แหละ เอาเยลลี่หมีมาวางเรียงบนโต๊ะและกินแบบไม่ใช้มือ อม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 อืมอร่อยเกินบรรยายจูลี่ถึงตาเธอแล้วเริ่มได้ เย้โฮมาลองกันเลยฉันมีแฟนต้ามันแปลกๆอ่ะอ๋อมันคือเจลลี่เจ๋งเด้งดึงเด้งดึง ฉันไม่เคยลองแบบนี้มาก่อน อืมอร่อยจังเลย ฉันชอบพวกเธอดูนี่สิขวดเจลลี่แสนยืดหยุ่นโอ้ ไปไหน อ๋อไม่นะ โอ้ย ฉันจะเป็นลมอ๋อไม่นะมันเป็นเพราะฉันแต่เจลลี่แฟนต้าอร่อยจริงนะ ว้าวมันคือ rock candy เจ๋งไปเลยส่วนฉันได้กล้วยมาร์ชเมลโล่ สุดยอดไปเลย ฉันมีอะไรที่เรียบง่ายแต่มันอร่อยแน่นอนคัพเค้กสีชมพู หยุดนะฟีบี้ฉันจะลองเป็นคนแรกนะมาลองกันมันคือกล้วยมาร์ชเมลโล่แสนอร่อย มาลองอันนึง โอ้โห วิเศษ เดี๋ยวก่อนนะมันคืออะไรอะเป็นเพราะกล้วยนั่นเหรอ ไม่เข้าใจเลย อ๋อโอเคลองอีกครั้งหนึ่งอืมอร่อยจังเลยฉันมีความสุข โอ้ยฉันเข้าใจแล้วกล้วยทำให้เจลลี่ของเรากลายเป็นลิง เห็นได้ชัดเลย นี่จูลี่เป็นอะไรไหมอะ
Hey.
ไม่อย่าอย่านะอย่ากัดฉันฉันไม่ตั้งใจ อืมอร่อยจังเลย
Nice.
อ๋อเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยทำไมฉันถึงนั่งอยู่บนโต๊ะไหมฟีบี้ ลงจากโต๊ะก่อนสิอ๋อใช่ใช่จริงด้วยโทษทีฉันจำอะไรไม่ได้เลย ไม่ถึงตานายแล้วฉันจะไม่กินกล้วยอีกต่อไป มาลองลูกกวาดของฉันกัน มันต้องอร่อยมากแล้วก็หวานด้วยอย่างที่ฉันชอบ อืมอร่อยจังเลยสาวๆนี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้แสดงให้พวกเธอดูการกินลูกกวาดครั้งเดียวได้ยังไง อืม อืมเรียบร้อยฉันกินหมดแล้วตอนนี้ก็ถึงตาของฟีบี้ ได้เลยคัพเค้กสีชมพูสวยมากๆฉันอยากลองใช้ครีมก่อน พวกเธอไม่มีแบบนี้ อืมอร่อยจังเลยฉันชอบ จูลี่ ฉันก็อยากลองอะฟีบี้แบ่งพวกเราด้วยดินิดเดียวก็ได้ อะไรไม่มีทางฉันจะกินคนเดียวนะ ฟีบี้ยายตะกาไม่แบ่งเพื่อนเอาหน้าจุ่มครีมไปเลย จัดการ อืมอะไรกันเนี่ยอ๋อไม่นะ เย้สำเร็จแล้วไปกันเถอะก่อนที่เธอจะรู้ตัวไม่จริงนะคัพเค้กของฉันเละหมดแล้ว ฉันเต็มไปด้วยครีมสีชมพู แต่ก็เอามากินได้อืมอร่อยจังที่เหลือในจานก็ยังกินได้เหมือนกันสุดยอดฮ่าฮ่ากินเหมือนหมูเลย แล้วปุ่มนี้ใช้ทำอะไรแปลกจัง ส่วนฉันได้โดนัทสีฟ้ามีความสุขมาก ฉันได้ไข่ไก่เหรอถามจริงพวกเธอฉันต้องทำยังไงอะ ในเมื่อไม่มีใครอยากเป็นคนแรกงั้นฉันจะเริ่มก่อนฉันมีโดนัทแสนอร่อย ฉันก็เลยมีความสุขโอ้ จูลี่ฉันมองเห็นเธอผ่านรูโดนัทด้วยสนุกจัง ใช้นิ้วหมุนโดนัทก็ได้ อืมอร่อยจังเลยฉันชอบสดสาวโดนัทชิ้นนี้ทั้งหวานและก็อร่อยมากๆวิเศษไปเลย โอ้จูลี่ถึงตาเธอแล้วจริงอะงั้นก็มาลองกัน ก่อนอื่นต้องตอกไข่ ฉันจะตอกใส่ปากไปเลย อีน่าเขยะแขยง เห็นด้วยไข่มันดิบและไม่อร่อยเลยสักนิดเอ้ยขอโทษนะทุกคนฉันกินต่อไปไม่ไหวแล้วมันไม่อร่อยเธอต้องกินให้หมดนะจูลี่ ฮะ โอ้ไอเดียดีมากเลยไหม ฉันจะทำเครื่องดื่มไข่ วิธีนี้อาจจะอร่อยก็ได้นะมาลองกันตอกไข่ทั้งหมดใส่เครื่องปั่น โอ้โทษทีไหมไข่ใบสุดท้ายแล้วสุดยอด ตอกลงไป ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน แต่บางอย่างบอกฉันว่ามันไม่อร่อยแน่ๆเลย จากนั้นก็เทใส่แก้วที่สวยงาม อียังไม่น่ากินอยู่ดีอะรอแป๊บฉันมีไอเดียดีๆแล้วหลอดไง ไม่ไม่ฉันไม่เอา โอเค จะลองเดี๋ยวนี้ขอแค่อย่าคายมันออกมา โอ้ไม่นะไม่ไหวอะฉันจะอ้วกแล้วอย่าแหยง นี่มันแย่ที่สุดเลยฟีบี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ ไม่อยากจะนึกเลยว่าอะไรรอฉันอยู่ โอ้ใครนะสวัสดีค่ะ เอาอะไรมาให้ฉันด้วย มีอะไรเจ๋งๆในนั้นหรือเปล่า แปลกจังเลย
Oh my.
ว้าวสำหรับฉันจริงๆเหรอเนี่ย ขอนะ โอ้ดูเหมือนว่าเราจะแตะต้องไม่ได้โอ้โอเคฉันก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ เอาล่ะได้เวลาลองขนมสุดเจ๋งกันแล้วเปิดฝา อื อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆ โอ้ไม่นะพวกเธอ มันเปรี้ยวปรี๊ดอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่วิ่งแล้วฟีบี้กลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์แล้ว ว้าว ฉันได้ซอสชีสกับมันฝรั่งทอดหน้ายิ้มเจ๋งจัง ส่วนฉันได้ทาคิสรสเผ็ดนะ ต้องแบบนี้สิ ส่วนฉันได้ Pop It มันทำมาจากเยลลี่ น่ารักจังเลยเป็นรูปหัวใจด้วย
Okay.
ใครจะเป็นคนแรกนะ เธอ ไม่ ฉันเอง จะกินแล้วนะ มันต้องอร่อยมากแน่ๆ มาลองเล่นกัน โอ้ มันเล่นไม่ได้อะ แต่กลิ่นหอมมากๆเลย
Oh my.
ว้าว เป็น Pop It ที่อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันชอบมากๆ อร่อยจังเลย
Oh my god.
หยุดนะ ทีนี้ตาฉันแล้ว ฉันจะลองมันฝรั่งหน้ายิ้ม ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน เจ๋ง หน้านี้ส่งจุ๊บ ฉันก็ทำได้ อีโมจิหน้าเท่ เยี่ยมเลย เอาหน้าอีโมจิมาวางซ้อนกัน มันจะกลายเป็นหอคอยอีโมจิ ที่เหลือก็แค่บีบซอสชีสลงไป มันต้องอร่อยมากแน่ๆ มาลองกัน อ้าม วิเศษไปเลย ยิ่งกินกับซอสชีสก็ยิ่งอร่อย ฮะ จูลี่รีบๆหน่อยสิ ฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ อ๋อได้เลย ขอแป๊บหนึ่งอืม เสร็จแล้ว เย้ ฉันหิวมากๆ ฉันอยากลองทาคิสให้เร็วที่สุด โอ้ว้าว มันเป็นสีน้ำเงินน่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน อืม อร่อย แต่เผ็ดมาก ถูกใจฉัน อยากกินอีก นี่มันหยุดไม่ได้แล้วจริงๆ ยิ่งกินก็ยิ่งอร่อย โอ้โห ไม้กินจนหมดเลย ดูเหมือนจะใช่นะ โอ้ มีบางอย่างแปลกๆ ทำไมปากฉันถึงร้อนแบบนี้ ไม่นะเอ้ยเผ็ดมากๆเลย สิ่งนี้ช่วยได้แน่นอน จูลี่ พร้อมกันนะ ยิงเลย โอ้ย ขอบคุณนะสาวๆข้อยังชั่วนะ รู้สึกดีขึ้นเยอะแล้ว ถ้าไม่มีพวกเธอฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันไม่กินอีกแล้ว มอลทิเซอร์ถังแค่นี้เนี่ยนะ เล็กจิ๋วเท่าแมลงสาบ ส่วนฉันมีมอลทิเซอร์ถังกลาง โอ้โห ใช่แล้ว ฉันมีมอลทิเซอร์ถังใหญ่ มันต้องอร่อยมากแน่ ฮะ เวนสเดย์เธอได้เล็กนิดเดียว แล้วยังไง ยังไงมันก็อร่อยแน่แน่ ฉันรู้แล้วว่าจะกินยังไง ใช้หลอดกินจะง่ายกว่า โอ้ใช่ได้กินแล้ว อร่อยมากช็อกโกแลตแสนอร่อย ไมค์ตานาย
Let's go!
เยี่ยมใช่เลยฉันมีไอเดียเหมือนกัน ในกระเป๋าฉันมีอุปกรณ์ในการทำสไลเดอร์ ฉันจะสร้างมันเดี๋ยวนี้ เยี่ยมมาก พร้อมแล้ว ฉันต่อได้เรียบร้อย และทีนี้ก็ใส่มอลเทเซอร์อันแรกลงไป ดูเจ๋งจังเลยดูสิ รอที่ทางออก แล้วก็พร้อมกิน อืมอร่อยจัง ต้องใส่ไปเยอะๆลงไปเลยช็อกโกแลตแสนโปรดของฉัน ฉันนี่มันคืออัจฉริยะจริงๆโอ้ใช่แล้วเจ๋งมากเลย
Oh my.
ยมยมยม ฉันอยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้ อะไรหมดแล้วเหรอหืมถามจริงโมโหแล้ว อินิดกินต่อเลยได้ ฉันไม่ได้เป็นแค่ถังใหญ่นะแต่ลูกมอลเทเซอร์ยังใหญ่มากๆด้วยเท่าหัวคนเลย อร่อยจัง แบ่งเราเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมอ่ะมันเป็นของฉันคนเดียวนะฉันไม่แบ่ง มันอร่อยมากเลย แบบนี้ไม่ได้ให้อินิดไม่ยอมให้เอง ฉันจะใช้วิธีของตัวเองล่ะ ต้องเจาะรูที่ใต้โต๊ะ แล้วก็ใช้ที่เผาอันนี้ โอ้ใช่ออกมาแล้ว เอ้ยแล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ เวนสเดย์เธอขโมยของฉันได้ไงแม่บ้างเหรอ โทษทีก็เธอไม่ยอมแบ่ง
Okay.
ซีเรียลและนมเล็กจังเลยอ่ะ ฉันไม่ถูกใจเลยซีเรียลสีรุ้งแบบนี้ เป็นอีกครั้งที่ฉันโชคดีมาก ฉันได้ซีเรียลและนมกล่องใหญ่ โอ้ดีใจจังเลยไม่ได้เริ่มก่อนนะมันเล็กนิดเดียว เอาคืนมาเนอะโอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว เพราะว่ามันเล็กมาก ฉันเลยต้องกินให้เข้ากันมีโต๊ะเล็กๆและก็จานเล็กๆผ้าเช็ดปากน้อยๆ เปิดกล่องซีเรียล เทใส่ชาม โอ้น่ารักจังเลยอะ จากนั้นก็เทนม ดูน่ากินสุดๆต้องลองแล้ว อืมอร่อยจัง อร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้วเวนสเดย์ตาเธอ
Let's go.
ฉันเตรียมชามสีดำสุดโปรดไว้แล้วและช้อนรูปจอบด้วย เทซีเรียลใส่จาน เทนม ติงมาหาฉัน ป้อนฉันทีนะ อืมอร่อยจัง เอาอีกช้อนสิ แม่แม่จ๋าอะไรกันเนี่ยมือไร้ตัว นั่นมันคือติง สมาชิกในครอบครัว ขอบคุณนะที่ช่วยติง เก่งมาก เอาชามไปได้แล้ว ตาอินิด โอ้เย่ตาฉันแล้ว หิวมากๆ เอาล่ะ ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันต้องการชามที่มีขนาดใหญ่ และฉันรู้ว่าจะหาได้ที่ไหน อ๋อ นี่ไงสระน้ำของฉัน เทนมลงไป จากนั้นก็เทซีเรียลอันใหญ่ น่ากินจังเลย ฉันเติมเต็มความฝันของฉันที่อยากว่ายน้ำในซีเรียลสีรุ้ง อ๋อ รู้สึกดีจัง เกือบลืมเป็ดน้อยไปเลย เยี่ยมมาก ทีนี้ก็มากินกันเถอะ อ๋อใช่ สนุกจัง นี่มันคือโดนัทเหรอ ทำไมเล็กขนาดนี้ ส่วนฉันมีโดนัทแสนสวยปกติ ฉันกินแบบนี้ทุกวัน ส่วนฉันมีโดนัทชิ้นเบ้อเริ่มฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย อยากลองเร็วๆจัง ฮ่าฮ่าเวนส์เดย์ของเธอเล็กมากเลย เวนส์เดย์ทำให้พวกเรากลัวสิ ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ดีใจที่เขากลัว ฉันทำให้มันแบนเพื่อให้มันใหญ่ขึ้น แค่ทุบก็ได้แล้ว ดูนี่สิ มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ อืม อร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้ว ถึงตาเธออินิด เยี่ยม อืม ฉันมีไอเดียเหมือนกัน ชอบปากหวานๆไหม พร้อมจูบทุกคนเลย เริ่มที่ฉันสิอินิด ไม่ เราเป็นเพื่อนกันนะ โอ้มาชิมปากตัวเองดีกว่า อืม ปากอร่อยจริงๆด้วย ได้เวลากินโดนัทแล้ว อืม นุ่มจังเลย มีความสุขจัง ทีนี้ก็ไม่แล้ว ในที่สุดฉันรอมาตั้งนาน เอาล่ะ โดนัทใหญ่ขนาดนี้ต้องกินอย่างเจ๋งๆ เอาผ้าเช็ดปากผืนใหญ่มา โทษทีนะเวนส์เดย์ เอาล่ะมากินกันเถอะ อืม อร่อยมากๆ ฉันอยากกินแบบนี้ตั้งนานแล้ว สาวๆคงใช้เวลาอีกนานนะ ฉันไม่รีบหรอก ฉันอยากมีความสุขในทุกๆคำ โอ้ยฉันกินมากเกินไป แต่ว่ายังกินได้อีก ฉันจะกินให้หมด เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้ว เป็นไงกินหมดแล้วยังไหม เก่งมากจ้า ยินดีด้วย ผ่านไปต้องหนึ่งร้อยปีแน่ ฉันดีใจมากๆกันเลยมันอร่อยที่สุดในชีวิตฉัน ปุ่มอะไรกันเนี่ย เดาไม่ถูกเลยอ่ะ งั้นฉันจะกดก่อนนะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันคือช็อกโกแลตแท่งเล็กๆ น่ารักจัง น่าเสียดายที่จะกินนะ แต่ยังไงก็จะกิน อืม ช็อกโกแลตไม่เคยไม่อร่อย แต่ว่าหมดแล้วอ่ะ ฉันอยากกินอีกขออีกขออีก โทษทีนะ ตอนนี้ตาฉันแล้ว กดปุ่ม ทำไมต้องตกใจด้วย มันก็แค่ช็อกโกแลต เอาห่อออก ทีนี้ ฉันจะจัดการมันด้วยมีด ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาต่อกัน
Yes!
และตอนนี้ฉันมีโลงศพช็อกโกแลต เป็นไงล่ะ มันทั้งสวยแล้วก็อร่อยมาก มาลองกัน โอ้ใช่ ฉันชอบ ไหม รีบกดเร็วเข้า ก็ได้ก็ได้ กดแล้ว แล้วช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหนอะ ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเห็นแล้ว มันกำลังพุ่งมาหาเรา มันใหญ่มากเลย ทำยังไงดี อีกไม่กี่นาทีช็อกโกแลตจะพุ่งชนโลก มีใครรู้วิธีหยุดมันบ้างไหม โอ้ไม่นะ เราขาดการติดต่อทุกคนหนีแล้ว
Let's go!
อีนิดเอาไดร์เป่าผมมา มาลอยช็อกโกแลตกันเถอะ พวกเธอเดี๋ยวฉันช่วย เครื่องพ่นไฟดีกว่า เจ๋งสำเร็จแล้ว ฉันมีล่มด้วย ฝนตกเป็นช็อกโกแลตจริงๆอะสุดยอดไปเลย อืม อร่อยมากๆ เจ๋งจริง